ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
สวัสดีครับ ผมโค้ชอั๋นกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการช้อยนางลำความรู้คู่ความอร่อย ความอร่อยคู่คุณธรรมกับพ่อของผมนะครับ สันติ เศวตวิมลหรือแม่ช้อยนางรำบรรยากาศที่ดีช่วยเสริมทำให้อาหารนั้นอร่อยขึ้นได้นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Seafood club bangsaen นะครับผมบรรยากาศที่นี่นะครับเป็นธรรมชาติสวยงามมากนะครับ คุณจะได้ทานอาหารนะครับ อยู่ติดริมทะเลเลยนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย และที่นี่นะครับยังมีแคมปิ้งอีกนะครับสำหรับคนที่อยากอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับ และที่นี่นะครับอาหารของเขาก็มีความสดมากเลยนะครับ เพราะว่าเขามีตลาดปลาหน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตลาดปลานะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูความสดความใหม่ของอาหารทะเลที่นี่กันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมอันนี้เป็นหอยอะไรครับพี่
หอยมะระครับ
หอยมะระนะครับ ผมโอ้โหอันนี้แบบสดๆเลยนะครับ ปกติเขาเอามาทำอะไรครับพี่อันนี้ฮะ
ทำทำซาซิมิครับผม
อ๋อกินแบบสดๆเลย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยนะฮะ
เนื้อกรุบกรอบครับเนื้อ
อันนี้นำเข้าจากประเทศอะไรครับตัวนี้ฮะ
อันนี้อยู่ที่บ้านเราเองเมืองไทยเองครับ
อ๋อเหรอครับ
ด้านบนก็เป็นปลากดกระดาษปลาเก๋าเป็นปลาเป็ดๆทั้งนั้นนะครับ ครับ
ครับผม
ด้านนี้ก็จะเป็นของนำเข้ามาครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูของสดต่อไปเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ lobster นะครับ กุ้งมังกรนะครับ เป็นๆเลยนะครับ โอ้โหอันนี้นะกล้ามมันใหญ่มันจะกัดผมไหมครับเนี่ย นี่นะฮะสดใหม่มากนะครับ ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ ตัวใหญ่มาก ตัวนี้นะครับ อยู่ที่กิโลกรัมละ 2,500 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ฮะผมสนใจมันมากเลยตัวนี้ หน้าตามันแบบแปลกๆแต่ว่าตัวมันใหญ่อลังการมากนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เขาเนี่ยหยิบขึ้นมาให้เราดูนะครับ ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ผม นี่ครับพี่เขาก็ได้หยิบมันขึ้นมาแล้วนะครับ มันคือ ก็คือว่าปูอลาสก้านะครับ ผมตัวนี้นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะสดๆเลย import มานะครับ ผมตัวนี้เขาเอาไปทำอะไรกินกันเนี่ยพี่
อันนี้ส่วนขาทำซาซิมินะครับ ถ้าทานซาซิมิก็ส่วนขานะครับ ส่วนตัวเอาไปทำเป็นนึ่ง
อ๋อ
มันกระดองเอาไปทำเป็นข้าวผัดครับ
ครับผมสำหรับคนที่ชอบกินซาซิมินะครับ ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับขาของมันนะครับผม และตอนนี้นะครับ พ่อสันติกับคุณอุเจ้าของร้านนะครับ ก็ได้รอเราอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่กับคุณพ่อ สันติ เศวตวิมลนะครับหรือแม่ช้อยนางรำตำนานความอร่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณอุนะครับ เจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านชื่ออะไรอุ
ค่ะ ร้าน Seafood club bangsaen ค่ะ
ที่ผมเดินเข้ามานะสัมผัสแรกนะครับโอ้โหแบบร้านเนี่ยมันสวยงามมากธรรมชาติดีมีพระอาทิตย์ตกดินด้วย รู้สึกว่าจะตกแต่งสไตล์แบบเอ่อฮาวายใช่ไหมฮะ
จริงๆ เราเน้นพวกเอ่ อที่ทำมาจากธรรมชาติทั้งหมดอะค่ะใช่เพื่อนอุ้ยคนหนึ่งจะเป็นคนคอยทำเจนเพื่อนอุ้ยจะคอยเขาจะคอยคิดคอยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อ ครับผม มีหลายจุดแบบหน้าถ่ายรูปมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นหาดส่วนตัวเป็นหาดส่วนตัวคือไม่ใช่มีเอ่อพลุกพล่านเป็น public
ใช่ครับ ครับ ครับ
อย่างบางแสนที่พ่อเห็นเนี่ยนะมันหาด public
อ๋อ ใช่คนเยอะมากใช่ครับ
คนเยอะเออวุ่นวายอันนี้เป็นหาดมันเป็นหาดที่ส่วนตัวก็หน้าหาดมันกว้างยาวเดินเล่นได้สบาย
ครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับ ได้รับเชิญจากคุณอูนะครับ พาให้เราแบบมาได้ดูบรรยากาศแบบสวยๆ ร้านอาหารแห่งนี้
โอเคครับได้ถึงมาก็คือเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก
โอ้โหใช่ครับ
เขาว่ากันนะก็เราก็ว่ากันนะต้องไม่ใหญ่ได้ไงนะเนื้อที่ตั้ง
ครับ
13 ไร่เห็นว่า
ครับผม
แล้วก็ใช้คนงานเป็นร้อยๆคน
โอ้โหครับ
แล้วก็เขาก็มีอาหารทะเลทั้งอาหารทะเลในอ่าวไทย
ครับผม
และมีอาหารทะเลจากต่างประเทศด้วย
ครับ
อ่าซึ่งร้านอาหารทะเลในแถวเนี้ยย่านเนี้ยจะมีกุ้งทะละบะ มี lobster Canadian มีอะไรพวกเนี้ยไม่มี เอ้กุ้งมังกรไม่มีเหรอ
มีครับมี lobster ด้วยตะกี้พาเข้าไปดูแล้ว
กุ้งมังกรภูเก็ตนี่
อ้าวเห
กุ้ง
กุ้ง
รอครับ
มังกรของ
หัวโขน
อ๋
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้
มีไหม
อ
คือตอนนี้อุ้พยายามเน้นเป็น lobster เพราะจริงๆแล้วด้วยด้วยส่วนตัวคืออุ้มมองว่าเนื้อมันหวานกว่าอร่อยกว่าคือ
อ๋อ
คือกุ้งมังกรเนี่ยเราทานที่อื่นได้แต่ lobster เป็นๆเนี่ยหาทานได้ยากมากเพราะว่าวิธีการเลี้ยงของเขายากกว่ามากๆค่ะ
Lobster เอามาจากที่ไหน
ใช่ ตอนนี้เอามาจากแคนาดาค่ะเป็น Canadian lobster ใช่ค่ะ
Canadian lobster
อ๋อ ครับผม
โอเค แล้วไหนอะคราวนี้ lobster
อ่ะ
เดี๋ยวกำลังมา
อ้าว
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้คุณอูแนะนำดีกว่า
ก็ของดีไม่โชว์ คุณจะโชว์ไข่ปลาเรียวเซียวอย่างนั้นเหรอ
ครับ
เออแล้วไข่เรียวเซียวกินที่ไหนก็กินได้
เจนทำ บอกให้ใครทำ Canadian lobster ที่เป็นซาซิมิมาหน่อย
ซาซิมิ
เอาตัวใหญ่เอาตัวละโล
คือทำก็ให้มันสมกับความยิ่งใหญ่คุณลงทุนไป เห็นบอกแม่เจริญก็บอกลงทุนไปเกือบร้อยล้าน แล้วไอ้ไข่เรียวเซียวเดี๋ยวกินหนองมนก็ได้ร้านไหนก็กินได้
ครับ
อืมใช่ไหมเอาละไม่เป็นไรว่าไป แต่ไอเนี่ยตอนเด็กๆ พ่อกินเนี่ยเขาเรียกหอยกระจงดง
เหรอครับอืม
ราคา ไม่มีราคา ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง
โอ้โหครับ
เป็ดไก่หมูปลาอะไรมันยังไม่กินเลย เดี๋ยวนี้กลายเป็นของขึ้น
ครับ
ร้านซีฟู้ดแพงด้วยใช่ไหม
อืมแพงด้วยใช่ไหมฮะ
คือจริงๆเพราะว่ามันทำยากมากกว่าค่ะกว่าเราจะกว่าเราจะทุบได้กว่าจะมันต้องมีกรรมวิธีที่เราจะเอาเนื้อเขาออกมาได้ทั้งแท่งแล้วมาหั่น
อืม
ครับผม
ซอยได้แบบเนี้ยค่ะใช่มัน
คือคืออันนี้เป็น
อืม
มันยาก
ซาซิมิใช่ไหมสดเลย
ใช่ค่ะเป็นซาซิมิค่ะ
ก็จะบอกว่าสมัยโบราณแล้วต้ม ต้องต้มมาเคี่ยวกว่ามันจะหายเหนียว
ค่ะ
ครับ
คือเนื้อมันเนี่ย มันไข่หอยเป๋าฮื้อ
อ๋อ
นะแต่มันไม่ใช่เป๋าหอยเป๋าฮื้อ
ครับ
นะอันนี้ก็ abalone ไอเนี่ยนะ วันเนี้ยไม่เคยกินซาซิมิ เพราะไม่เคยกินว่ามันจะเหนียวไหมนะถ้ามันไม่เหนียวก็ถือว่าอร่อยนะ
ครับผม
กรุบกรุบค่ะกรุบกรุบ
ครับ
เออกรุบกรุบกินกับซาซิมิเลย
กรอบๆหน่อย ครับ
ครับ ก็เห็นบอกว่ายังมีของที่อยากจะให้ทางร้านเขา present
ครับผม
ไอ้ปลากุสลาดเนี่ยมันปลาที่อร่อยมาก
ครับ
แล้วมันจะโชว์ฝีมือแม่ครัวว่าเก่งไม่เก่ง
ครับ
เขาให้ดูวันที่การนึ่งปลา
ครับผม
ไอ้ปลาไอ้หอยดิบ กุ้งดิบอะไรเนี่ยมันธรรมดา
ครับ
อาหารรอเนี่ยใครก็ทำได้แต่นึ่งเนี่ยยาก
ครับผม
จะเลยบอกว่าอ่าคุณรู้เอาไอ้ปลากุสัตนึ่งมาจะดูฝีมือเขา
ครับ
แล้วจะบอกว่านึ่งเป็นหรือไม่เป็น
ครับผม
บอกได้เลยว่านึ่งเป็นหรือไม่เป็น
และตอนนี้นะครับก็มีเมนูเด็ดนะครับ ซึ่งทางร้านนะครับ แนะนำมานะครับ จะเด็ดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยี่หวายาหยีแม่ครัวตัวดีกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะยี่หวายายีนะคะแม่ครัวตัวดี รายการช้อยนางรำค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Seafood club bangsaen ค่ะ ริมทะเลบรรยากาศดีและมากับอาหารทะเลที่สดสดๆทุกชนิดค่ะ วันนี้เชฟจะสาธิตการทำ
นี่เป็นกั้ง
กั้ง
ครับผมกั้งกระดานนะครับ
ค่ะ
และนี่เป็นกั้งกระดานนะครับ
ข้างกระดาน
ส่วนมากที่ร้านนี้ก็จะทำเป็นซาซิมิพริกเกลือผัดพริกเกลือแล้วก็ทอดกระเทียมอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ เป็นเมนูขายดีของร้านนะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าค่ะเชฟลงมือเลยค่ะตอนนี้นะคะ
ครับ งั้นพอ
ค่ะ
หลังจากที่ควักออกมาเราก็จะเอาเนื้อของกั้งกระดานนี้ไปแช่น้ำเย็นนะครับ
ค่ะ อ๋อ ให้เนื้อมันแข็งเหรอคะเชฟหรือว่าไงคะ
ให้ ให้เนื้อมันเด้งขึ้นนะครับผม
อ่าเด้งขึ้นมานะคะ
ครับใช่
ค่ะค่ะ แช่กี่นาทีคะเชฟ
ก็ประมาณสองนาทีแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าน้ำมันเย็นอยู่แล้ว
ค่ะ เหมือนสะดุ้งให้ให้เนื้อสะดุ้งเฉยๆค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ แต่เนื้อกั้งจะมีรสหวานคล้ายๆเอ่อจะเป็นรสชาติของเนื้อกุ้งกับเนื้อปูผสมกันนะครับ
อ๋อ อยู่กึ่งกลาง
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าคนชอบทานซาซิมิ จะมาสั่งเมนูกั้งนี่เยอะมากครับทางร้าน
ค่ะ ร้านนี้มีกุ้งมังกรด้วยไหมคะ
เอ่อมีล็อบสเตอร์ครับ
lobster ไม่มี อ๋อ มี lobster ด้วยนะคะค่ะ
ครับล็อบสเตอร์ทาราบะอ่าทาราบะที่นี่ก็ทำเอาขามาทำซาซิมินะครับ เราเป็นซาซิมิสไตล์ไทยนะฮะอาจจะไม่หรูหราเหมือนกับของร้านญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
เพราะร้านเนี่ยขายหลาย ๆ เมนูขายทั้งอาหาร
ครับ
ของไทยทำแบบไทยและทำแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็จะ
อ่า ส่วนมากทางร้านจะเน้นซีฟู้ดเพราะว่าเน้นอาหารเป็นทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ที่มาอยู่ในตลาดปลาทั้งหมดเลยนะครับ
นึ่งนึ่งเผาย่างใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ครับใช่ครับ เราจะนำของเป็นทั้งหมด
ค่ะ ทุกอย่างเราใช้ของเป็นหมด
ครับ ใช่ครับเนื้อจะใส่เด้งนะครับผม
ค่ะ เนื้อจะใส่เด้งแล้วหวาน
ครับ
ไม่คาวนะคะ เพราะว่า
ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ
ค่ะ เพราะของสดๆนี่จะไม่ค่อยคาวได้เลยอืม
ใช่ครับ ก็สุดท้ายก็
ค่ะ
วาซาบิแค่นั้นเองนะครับ
วาซาบิค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะซาซิมิกั้ง
อันนี้คือหน้าตา ซาชิมิครับ
ซาซิมิกั้งนะคะ
ครับ
นี่นะคะ แล้วเราไปเจอกับแม่ช้อยนางรำแล้วก็โค้ชอ่านที่โต๊ะเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับอาหารทุกอย่างนะครับก็พร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาให้เจ้าของร้านนะครับเขาแนะนำดีกว่าว่า
เออ
ประวัติแล้วก็เป็นอะไรบ้างครับ
อ๋อค่ะ
มีอะไร เอาเริ่มจากซ้ายมือ
เริ่มต้นจากซ้ายมือนี้เลยนะคะ เป็นหอยหอยมะระค่ะเป็นหอยมะระเรามาทำเป็นซาซิมิ
หอยมาละ
เพราะว่ามันจะได้ความสดความหวานแล้วก็ความกรอบ
อ่าว่าไป
ค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้นะคะเป็นกุดสลาดค่ะ เป็นปลากุดสลาดนึ่งซีอิ๊ว
เออ
ปลากุดสลาดเนี่ยถ้าให้อูให้อูพูดเนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มเหมือนปลาหิมะ
ครับ
แต่ว่าคุณค่าของของของเนื้อสัตว์ของเนื้อปลาเนี่ยยังอยู่ครบ
เออ
อ๋
เพราะปลาหิมะ
เออเออ
อ
ไม่เป็นแต่ปลากุดสลาดเป็น
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นนอกจากได้ความนุ่มความอร่อยแล้วยังได้ความสดของปลาด้วย
ครับ
ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกั้งกั้งกระดานซาซิมิค่ะ ที่เราเลี้ยงเป็นๆทุกตัว
ครับผม
ก็คือ
เลี้ยงคุณเลี้ยงก้างเองเหรอ
ค่ะที่ที่ตลาดปลาเรา
อันไหนไม่ไม่ได้เอามาจากไอ้บอสตันเหรอที่บอก
อันนี้อันนี้กั้งกั้ง
อันนี้เป็นกั้ง
อ๋อก้าง
กั้ง
ครับ
อ๋อนั่นนั่น
อันนั้นจะเป็นกุ้งมังกร
ใช่ค่ะ
กุ้งโอเคกุ้ง
lobster
อันนี้คือเป็นกั้งค่ะ
บอสตัน
เราก็จะ
อ๋อ
สดเลย
สดเลยค่ะ
สดมาก
แล้วเราก็จะมาทำเป็นซาซิมิทีนี้มันจะหวานมาก
ดีดี
ครับ
ค่ะหวาน อันนี้เป็นกันเชียงปูค่ะ เป็นกันเชียงปูเอ่ออบวุ้นเส้นค่ะ
พูดถึงปูเนี่ยนะไอ้ปูม้าเนี่ย
ครับ
แถวบางแสนเขาขึ้นชื่อนะปูม้าเนี่ย บางแสนนะมันก็จะมีหลาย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 น้ำแต่เนี่ย หวาน
ครับ
เออ
ค่ะ เพราะว่าตอนส่วนนี้เราจะใช้เป็นเอ่อกันเชียงติดพายนะคะ
แล้ว
เวลาทานเนี่ยก็จะได้
ทานง่าย
ทานง่ายแล้วก็หวานเต็มเต็มคำเลยค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นยำสามไข่ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ที่ร้านเราก็
เออ ไข่ดี
ยำขายดีค่ะ แล้วก็เรา
มีไข่อะไรบ้าง
มีไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ หรือว่าสามารถเรียกว่าริวกิวก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีไข่ปูค่ะ
ครับ
ไข่ปูม้า แล้วก็ไข่แมงดาค่ะ
อืม
รวมกันทั้งสามไข่
ครับ อันนี้ที่คุณบอกอยากให้
ค่ะ แล้วก็อันนี้เลยจะเป็นเป็นจุดเด่นของทางร้าน
ผ่าน
Seafood club เราเลยก็คือ
ครับ
เป็นข้าวผัดหรือจะเรียกว่าใช้เนื้อผัด ใช้เนื้อสัตว์มาผัดข้าวก็ได้ คือเรายกทุกอย่างเข้ามาจะมีกุ้ง
อ๋อ
มีปู
เนื้อสัตว์ทะเล
ครับ
เนื้อสัตว์ทะเลค่ะ
เออไม่ใช่เนื้อสัตว์บก
ครับ
มีกุ้ง มีปู มีหมึกค่ะ แล้วก็มีไข่ปูนะคะก็
ครับ
ลูกค้าที่มาทานจะได้คุณภาพแบบนี้เลยคือ
อ้าว
ทานเข้าไปเนี่ย
ครับผม
จะได้ความหอมของกระทะ
แล้วเราจะชาอยู่ใหญ่ล่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ลองดูสิ
ก็กิน
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เอ่อเดี๋ยวขอกิน lobster เขานิดหนึ่ง
ครับผม
กั้งกั้ง
กั้ง
กั้ง
คุณ
ค่ะ
กั้งเลี้ยงเองนะครับ
คือ เออเขาเลี้ยงเองมันสดไง
ดูชิมเลยค่ะ
โอเค โอเคนะเอาคุณก็กินสิ
ครับ เดี๋ยวผมก็ลองกั้งดูบ้างฮะ
เพราะว่าร้านอื่นไม่เห็นมีกั้งสดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
กั้งซาซิมิ อ่าวาซาบินิดนึง
วาซาบิจะค่อนข้างเผ็ดนิดนึงนะคะ ต้องระวัง
โอ
ฮะ
นิดนึง
เคไม่เป็นไร
ขึ้นเยอะเลย
วาซาบิแล้วก็ใส่นิดนึงนี่นิดนึง
อืม
เป็นไงบ้างคะ
สดมากมันแบบกรอบๆ แล้วก็เนื้อหวานๆหน่อยครับ สดมากจริงๆครับ อร่อยครับ
ก็ว่าเผ็ดว่าเผ็ดวาซาบิ
วาซาบิที่นี่ขึ้นนะคะเราใช้วาซาบิสดนะ
ครับผม อืม เมื่อกี้ผมทานกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับกำลังดีอร่อย
กำลังดี
คือว่าไปแล้ว เปรียบเทียบกับกุ้งมังกร
ครับ
กุ้งภูเก็ตนะเขามีวาซาบิ เอ้ยก็มีซาซิมิ
ครับผม
อร่อยจังครับ
ครับ
อันนี้ได้ความสด สดได้รสใจเอาหอยมะระสิมาลองดู
ได้ครับ
กินดิบเนี่ยเอาก้อนเดียวชิ้นเดียว เพราะว่าที่อื่นมันไม่มี
โทษนะครับ หอยมะระนะฮะ
หอยมะระนี่จิ้มกับซีฟู้ดมั้ย
ค่ะจ้ำจิ้มกับซีฟู้ดได้เลยค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่เคยทานเหมือนกันเนี่ยลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูอะ
เนื่องจากหอยมะระนี่มันเหนียว
ค่ะ
อืม
และเขาเก่ง
ครับ
เขาแล่บาง ถ้าแล่หนาจะเหนียว
อร่อยนะฮะ
อร่อยไหมกรอบกรอบหวาน
อร่อยอร่อยใช่
มันจะกรอบกว่า
หวาน
ไอ้ล็อบล็อบสเตอร์
อืม
ล็อบสเตอร์จะหวาน
ครับจริงผมไม่ทานของดิบเลยนะแต่กินแล้วแบบอร่อยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
แต่มากินกับซี อืม
<laughs> ทานของดิบเนี่ยแต่อร่อยจริงๆครับ
เอากินอย่างอื่นก็สิข้าวผัดลองตัดข้าวผัดดิ
ข้าวผัดไหมคะเดี๋ยวอูขอ
ครับผม
เขาบอก
อนุญาตตักให้นะคะ
อืม
ไปดูฮะที่สุดแห่งประเทศไทยนะครับไปหาทานที่อื่นไม่ได้นะครับข้าวผัดนะครับ
ไม่ได้แน่นอนค่ะที่เครื่องขนาดนี้ใช่ค่ะ
ครับผม
ไอ้หอยมะระนี่ขายยังไง ขายเป็นตัวหรือขายเป็น
ขายเป็นตัวค่ะ
ครับ
ตัว
ตัวเท่าไหร่ ตัวกิโล
ก็เป็นเป็นตัวใหญ่ค่ะหนึ่งตัวเลยเป็นตัวใหญ่หนึ่งตัว
เท่าไหร่
หกร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อืม
แล้วไอ้ lobster อะ
เอ่อส่วนกั้งกระดานอันนี้ก็จะมีสองราคานะคะมีหกร้อยแปดสิบกับแปดร้อยแปดสิบค่ะแล้วแต่ความความเล็กความใหญ่ที่ลูกค้าเลือกเพราะจริงๆตลาดปลาตรงนั้นน่ะลูกค้าสามารถเดินไปไปเดินเลือกได้เลยว่าอยากได้ตัว
ครับ อ๋อ อ๋อเดินเข้าไปช็อปได้เลย
อ๋อ
ครับ
ไหน
ไปชี้เอา
ผม
ใช่ค่ะอยากได้ตัวไหนก็คือเลือกได้เลย
นี่กินใน นึ่งซีอิ๊วเขาหน่อย
ตะกี้ผมเดินเข้าไปดูในนั้นแล้วมันคือสะอาดด้วยอะข้างในเย็นสบายครับผมแล้วก็ผมดูแบบสุขภาพของปลาหรืออะไรที่อยู่ในนั้นมันแบบมันดูสุขภาพดีอ่ะใช่ใช่ดูแข็งแรง
ค่ะ สุขภาพดีใช่ไหมคะ ระบบกรองข้างหลังเราทำยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
นะครับ อ๋อ ครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองดูไอ้ข้าวผัด Seafood club นะฮะที่สุดแห่งในประเทศไทยนะครับมีอยู่ที่เดียวนะครับ
แค่นี้ประมาณสักห้าพันขึ้น อันนี้เท่าไหร่
ที่นี่เอ่อโลละสองพันค่ะ
อื
โลละ
อืม
ม
สองพันโลละสองพันคือเลี้ยงเป็น
ไอ้นี่ยังไม่ถึงโล
อ๋อ
ค่ะประมาณ
ครับ
ห้าหกขีด
แปดขีด
อืม
ประมาณเจ็ดแปดขีดค่ะตัวนี้ใช่
จะแบบขีดก็ สองพัน
ก็ประมาณพันห้าค่ะพันห้า
พันห้า กินฮ่องกงตัวนี้ก็ห้าพันขึ้น
โอ้โหทำไมแพงจังเลยครับที่ฮ่องกงแพงกว่าประเทศไทยอันนี้ในหน้าน้ำเรามีไหมครับในอ่าวไทยในอันดามันเนะครับมีไหมฮะ
จริงๆมันเป็นปลาบ้านเราด้วยค่ะถ้าถ้าอย่างนี้นะนะตอนนี้ก็คือมันเป็นเอ่อปลาที่เป็นตระกูลปลาเก๋าแต่ว่าเป็น
อ๋อ ครับ
เขาเรียกว่าไงเป็นดีกว่าปลาเก๋าก็คือเป็นเนื้อชนกับพวกปลาหิมะค่ะใช่แต่อยู่ในตระกูลปลา
ปลาหิมะเลยนะฮะ
ไม่
เก๋า
ลุงก็คนทะเล
อืม
ค่ะ
อยู่เมืองชนก็เด็กปลานี้ไม่ใช่คุณปลาหิมะ
ครับ
snowfish คนละ texture ไม่เหมือนกัน ปลานี้จะบอกแล้วเหมือนปลานกแก้ว
ปลานกแก้ว
อ๋อ
สกุลปลานกแก้ว มีไหมปลานกแก้ว
ปลานกแก้วตัวนี้ผิดกฎหมายค่ะ
อ่านึกว่ามีจะได้สั่ง
ครับ
<laughs>
ไหนๆก็จะกินแล้วนะ
ครับ
กินแล้วก็ไปเลยนะ
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับก็ lobster นะครับก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทางน้องเขามาเสิร์ฟเลยครับและแล้วสุดยอดเมนูของร้านนี้นะครับก็มาตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับโอ้โหดูมันแบบอลังการมาก
อลังการไหมคะ
ครับผม
อันนี้เป็น lobster ค่ะ เป็น Canadian lobster ค่ะ แล้วเรามาทำเป็นซาซิมิ
ครับ
ที่ทำไมเราต้องแนะนำลูกค้าให้เป็นซาซิมิเพราะว่าทุกตัวยังมีชีวิต
ครับ อ๋อครับ
ทีนี้ ถ้าจะไปปรุงอาหารอะไรก็คงไม่อร่อย ไม่อร่อยเท่ากับการที่เราทานเนื้อเขาสดๆเลย
เออจริงเห็นด้วย
ครับผม
ใช่
เห็นด้วย
อืม
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพ่อ
ค่ะเดี๋ยว
มาลอง
ลองทาน
คุณพ่อลอง
ดูดิ
ดูนะฮะ
ดูค่ะ
เออ
แล้วไอ้ตรงกล้ามอ่ะเอาไปทำอะไร
ตรงก้ามตอนนี้เรานึ่งมาให้ค่ะ เรานึ่งมาให้
โอเค เพราะว่าเนื้อตัวเนี่ยมันเป็นกุ้ง แต่กล้ามมันเหมือนปู
ค่ะ เหมือนปูทะเลใช่
ในตัวของมันเนี่ยมันจะมีสองลักษณะ คือกล้ามเป็นปู
ครับ
เนื้อเป็นกุ้ง
อ๋อ
อืม เป็นสัตว์ผสมกันเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้ว Canadian lobster ดัง บางทีเขาเรียกบอสตัน
ค่ะ
ครับ
ในอเมริกาเขาเรียกบอสตัน ตอนอยู่อเมริกาก็กิน แต่คนไอ้กันทำไม่เป็น
ครับ
มันจะไปนึ่งเนื้อแข็งไม่อร่อยความจริงซาซิมิเนี่ยคิดว่าอร่อย
อ๋อ ครับ ครับผม
อืมสามจานเนี่ย raw food ถือว่าอร่อย แต่ในรสลิ้นพ่อว่า lobster เนี่ยอร่อย หวาน
ครับ
มีความหวาน
ครับ
กรอบด้วย นะ
ครับ
หอม เดี๋ยวแกะกล้ามมาดองดูสิ
กล้ามนะครับ
ว่ากล้ามคุณทำให้สุกยังไง
นึ่งค่ะนำไปนึ่งใช่
อืม อันนี้ Canadian lobster ขายตัวเท่าไหร่ หรือขายตามน้ำหนัก
ถ้าตัวเล็กนี้พันสองร้อยเก้าสิบค่ะช่
พันสองร้อยเก้าสิบอืม อันนี้ให้กล้องเขาเห็น
ตอนแกะ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับ อยากให้ลองทาน lobster เนี่ยนะเนี่ยกล้ามมันเป็นปูมันเป็นเนื้อปูเลย โอเคอ่าเนี่ยสดจริงๆ
ำค่ะ
ดึงเนื้อออกมาจากกล้ามเลย
อืม
อันเนี้ย
ครับ
แล้วเดี๋ยวอ่านลองกินในกล้ามมันนั้นสิ
ลองจิ้ม
ได้ครับ
เดี๋ยวพ่อจะกินโดยไม่จิ้มก่อน
ครับ
เพื่อจะกินรสชาติของมันจริง ๆ
ครับผม
ถ้าจิ้มมันก็จะได้รสอ่าไอ้พริกขี้หนูมะนาวอะไรเงี้ยไม่เอา
อืม
อืมน่ะลองกินดู
หวานมาก
อร่อยมาก
มันเป็นเนื้อปูแต่ไม่ใช่ปูม้า
ครับ
ไม่ใช่ปูทะเลเรา
เหมือนกับกินตัวนี้ตัวเดียวได้กินทั้งปูได้กินทั้งกุ้งเลย ครับ
สองอย่างในตัวอ้าวใช้ได้ ไอ้สามอย่างเนี่ยนะสำหรับร้านเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง 3 คนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช anel ของเราด้วยนะครับ แม่ช้อยนางรำเปิบพิสดารนะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับโอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ